ทุกคน ตอนนี้เราซุมเฮากำลังจะออกไปข้างนอกนะคะ นี่ค่ะ กำลัง เดี๋ยวจะรอข้ามถนนนะคะพี่น้อง อันนี้อยู่หน้าโรงแรมนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ในรถแล้วนะคะ กำลังจะออกไปซื้อของเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวเราสิเลี้ยวซ้ายออก นี่ อันนี้จะให้เบิ่งบรรยากาศทางลง พี่น้อง มันเป็นภูเขาจังซี่นะ มันเป็นภูเขาแบบนี้ อ๋อ มีใบไม้มาติดอยู่กระจกนะ หลุดไปแล้ว <laughs> มันงามแฮง บอกเลยว่ามันสวยมาก บอกเลยว่ามันสวยมาก แล้วก็เลี้ยว อ๋อ ด้วยความที่ถนนมันแคบเนาะ เราต้องหลบ หลบ หลบกันเข้าไป พี่น้อง มันสวย มันเป็นโนนเจ้าก่อแหม เนี่ยค่ะ มันจะเป็นเนินแบบเนี้ย แล้วก็จะมีรถสวนกันไปสวนกันมาจังซี่ล่ะพี่น้อง รอบๆ นี่เป็นภูเขาเบิดเลยนะคะ รอบๆ นี่เป็นภูเขา เลิศมาก บรรยากาศดีแฮง บ้านเมืองแถวนี้สีแบบคล้ายๆ กันเบิดเลยพี่น้อง สีเทา สีขาวเนี่ยสวยจังเลย มีคนขี่จักรยานมานำนะคะ เฮาก็สิไป เดี๋ยวจะไปเสยเพิ่นเด้อพ่อใหญ่
Bester deutscher Spieler im Moment, Vize-Europameister, spielt morgen in der Bayernsporthalle Frankfurt beim World Table Tennis Turnier. Letztes Wochenende war er bei einem anderen Turnier.
บ้านเมืองแถวนี้งามแฮง
Und es lief unfassbar gut. Zu gut. Also er kam weiter, als er dachte. Und deswegen
พี่น้อง ขอให้เบิ่งบรรยากาศไปนำทาง
Trikots waschen, weil er einfach nicht so viele dabei hatte. Da gehst du als Vize-Europameister, als bester deutscher Tennisspieler, also erstmal in den Waschsalon. Fantastisch, oder?
บรรยากาศเที่ยวชมเมืองนะคะ
Diesmal werde ich ein bisschen mehr Einkleidung mitnehmen können, weil die Nationaltrikots so raus sind. Jetzt nach der EM war es immer ein bisschen tricky, da war zu viel Platz.
ข้อยบ่จักทางดอกนี่พี่น้อง
Deswegen konnte ich nicht so viel mitnehmen, aber für Frankfurt habe ich dann genug dabei.
Beste Geschichte. Auch da viel Erfolg.
อันนี้เป็นวิวที่ พี่น้อง นี่เป็นวิวฝั่งนี้ก็สวยเด้อ เนี่ย เดี๋ยวมันสิเป็นวิวโรงแรม อ้าว บังปิดจอยนะ จะมาซื้อดอกไม้เนาะค่ะ ฮอดร้านดอกไม้แล้วมาซื้อดอกไม้ ในร้านดอกไม้ก็มีดอกไม้หลายสิ่งหลายอย่างเด้อพี่น้อง มีดอกไม้หลายๆ ชนิดเนาะ แต่ว่าความต้องการของซุข่อยก็คือ สิ่งที่ซุข่อยต้องการก็คืออยากได้ดอกไม้อันที่มันมีหลายๆ สีแหมพี่น้อง เบิ่งแล้วสำบายตาจังซี้นะคะพี่น้อง เบิ่งดอกไม้ในร้านเพิ่นก็มีดอกไม้นานาพันธุ์หลายชนิดเนาะค่ะพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นดอกกุหลาบ ดอกลิลลี่ ดอกอิหยังก็มีเยอะแยะไปเบิดเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ จะได้ดอกไม้แบบนี้แหละค่ะพี่น้อง สีประมาณนี้นะคะ งามบ่คะ เป็นจั่งใด งามบ่ อันนี้ก็คือจะเอาไปฝากปู่กับย่าเนาะค่ะ จะไปฝากปู่กับย่า บ่ค่อยได้ไปเยี่ยมเพิ่นดูดอกพี่น้อง ก็ปีหนึ่งไปจักเทื่อหรือสองเทื่อจั่งซี้นะคะ ยามว่างๆ ก็จั่งจะได้ไป เพราะว่ามันก็ไกลเติบอยู่พี่น้อง 500 600 กิโลพุ้นค่ะ จากมิวนิกขึ้นไปหั้นเนาะ แต่ก็โดนๆ ไปเทื่อนึง ก็ถือว่ามีความสุขค่ะ ไปเยี่ยม ไปกินข้าวแลง ไปคุยนัวหัวม่วนธรรมดา แต่ว่าข้อยบ่ได้ถ่ายวิดีโอให้เบิ่งเนาะค่ะ เพราะว่าอัน บ่ได้ถ่ายวิดีโอให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นบ่ค่อยมักถ่ายวิดีโอ เฮาก็ต้องให้สิทธิ์เพิ่นเด้ เฮาก็ต้องให้สิทธิ์เพิ่น เคารพความเป็นส่วนตัว ต้อง แม่นบ่ ข้อยเว้าถูกบ่ เคารพความเป็นส่วนตัวของเพิ่นเนาะพี่น้อง เพิ่นบ่อนุญาตให้เฮาถ่าย เฮาก็เลยบ่เข้าถ่ายเนาะ แต่ว่าการที่เฮาได้มาเยี่ยมมาอิหยังซี้ เพิ่นก็ดีใจแล้ว เฮามาฮอดข้อยก็บ่ได้เฮ็ดหยังเลยล่ะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นเตรียมไว้แล้วนะคะ บ่ว่าสิเป็นเครื่องดื่ม คือจั่งกาแฟจั่งซี้ เป็นเค้ก เป็นแนวกินแลงอิหยังซี้เนาะค่ะ เพิ่นก็จะเตรียมไว้เบิดแล้วนะคะ ข้อยก็จะมาก็แค่มานั่งคุยนัวหัวม่วน ฮอดเวลาก็ไปกินตามที่เพิ่นเอิ้นไปกินจั่งซี้นะคะ ถ้วยจานอิหยังก็บ่ได้เก็บเด้พี่น้อง อยู่นี่หั้นน่ะ โอ้ เลิศแฮง <laughs> ข้อยมักหม่องนี้ล่ะ แต่ว่าเฮาก็มีความแบบอยากเกรงใจอยู่นิดนึงเนาะค่ะ ด้วยความที่เฮาเป็นคนไทยเนาะ เฮาก็มีความเกรงใจ มีความอยากซอยจั่งซี้นะ คือเฮาเป็นเด็กน้อยหั้นนะพี่น้อง เว้าง่ายๆซะ คือเฮาน่ะเป็นเด็กน้อยในบ้านเนาะ เฮาเป็นเด็กน้อย บัดนี้หั้น เฮาก็อยากซอยเพิ่น แต่ว่าอยู่นี่เพิ่นผัด วัฒนธรรมเพิ่นหั้นเนาะค่ะ เป็นเจ้าบ้าน เพิ่นเฮ็ดเอง ล้างเอง เก็บเองจั่งซี้นะพี่น้อง ข้อยก็บ่ได้เฮ็ดหยัง กินแล้วข้อยก็มานั่งเล่น มานั่งคุยอยู่ในห้องนั่งเล่นพี้นะคะ นั่งเล่นคุยนัวหัวม่วนไปตามประสานะคะ 4-5 ทุ่มก็พากันกลับ แต่ว่าหลังก่อนจะกลับนะคะพี่น้อง ทุกครั้งที่ไปข้อยจะมีของขวัญเล็กๆน้อยๆนะคะ ไปฝากปู่กับย่า บ่ว่าสิเป็นอิหยังก็แล้วแต่ เพิ่นบ่ได้ตีเรื่องมูลค่านะคะ แต่ว่าในความในใจเพิ่นก็คือบ่อยากให้เฮาซื้อพู้นแหละเนาะพี่น้อง เพิ่นก็บอกทุกเทื่อว่า เธอบ่ต้องซื้อมาดอก ฉันมีทุกอย่างแล้ว นั่นโน่นนี่ แต่ว่าด้วยความที่เฮาอยากให้เนาะพี่น้อง เพิ่นก็บ่ได้มองถึงมูลค่าสินค้าว่ามันถูกหรือมันแพงเนาะค่ะ แต่ว่าทุกครั้งข้อยไปข้อยก็ซื้อไปฝาก ครั้งนี้คือกันนะคะ นี่ค่ะ เป็นของขวัญประมาณนี้นะคะ ถ่ายเซลฟี่มาหน่อยนึง <laughs> แอบถ่ายเซลฟี่มาหน่อยนึงนะคะพี่น้อง ก็ได้ แต่ว่าบ่ได้ถ่ายตอนแกะตอนอีหยังให้เนาะพี่น้อง ก็จะเป็นของขวัญประมาณนี้ ส่ำนั้นปู่กับย่าก็ดีใจแล้วนะคะ เพิ่นก็ดีใจ เพิ่นก็ขอบคุณ เพิ่นก็ขอบคุณขอบหยังพู้นละ ถืกใจเพิ่นคักพี่น้อง ถืกใจเพิ่นคัก เป็นพระพุทธรูปองค์น้อยๆ องค์น้อยๆ ข้อยเอามาแต่ไทยพู้นละ ข้อยเอามาแต่ไทย ข้อยบูชามาแต่ไทยเนาะ บัดนี้ข้อยก็เลยถือมานำ ข้อยก็เลยเอาไปให้ปู่กับย่า บ่รู้ว่าสิเอาหยังไปต้อนเพิ่น ข้อยก็เลยเอาไปสององค์พี่น้อง เอาไปให้เพิ่นสององค์ สององค์ บัดให้เพิ่นแล้วเนาะ เพิ่นก็มาถามข้อยเด้บัดนี้ พระพุทธรูปอันนี้มีชื่อบ่ ว่าซั่น เอา ข้อยก็เลยว่ามันมี มีอยู่เด้ แต่ว่าชื่อมันสิยาว เพิ่นก็เลยอยากรู้ ข้อยก็เลยเปิดแล้วก็อ่านให้เพิ่นฟังพี่น้อง มันเป็นสมเด็จนั่นสมเด็จนี่จั่งซี้นะ เพิ่นพากันหัวขวัญว่าซั่น บ่แม่นหยังเด้ ชื่อมันยาว <laughs> เพิ่นจำบ่ได้ <laughs> สุดท้ายเพิ่นก็จำชื่อมันบ่ได้พี่น้อง ข้อยก็บอกเพิ่นนำเด้พี่น้อง ซุมเจ้าอยากรู้แม่นบ่ อยู่ใต้ฐานพระน่ะมันมีเลข ข้อยว่าจั่งซี้ ข้อยก็บอกปู่กับย่าข้อย อันอยู่ใต้ฐานพระหั้นมันมีเลขเด้ เจ้าพลิกเบิ่งแหน่ ก็เลยว่าจั่งซี้ เจ้าพลิกเบิ่งข้างล่างอะ ข้อยสิเอาไปซื้อล็อตเตอรี่ <laughs> หลังจากนั้นก็ยาวอีกพี่น้อง เพิ่นก็มาสอต่อข้อยเรื่อง เพิ่นก็มาสอข้อยต่อเรื่องล็อตเตอรี่นะคะ เรื่องตัวเลข เรื่องล็อตเตอรี่นั่นโน่นนี่นี่นั่นนะคะ เนาะ แต่ว่าส่วนของย่า ของย่าหั้น ของย่าหั่นข้อยซื้อเป็นตุ้มหูพี่น้อง แต่ว่าข้อยบ่ได้ถ่ายรูปเนาะ ข้อยบ่ได้ถ่ายรูปหั้นนะ บ่ได้ถ่ายรูปตอนแกะกล่องไว้แล้วเนาะ ข้อยมีแต่กล่อง เป็นตุ้มหูมุก เป็นตุ้มหูมุกธรรมดานี่แหละพี่น้อง ซื้อมาแต่ไทยพุ้นล่ะ เพิ่นก็มักอยู่ เพราะว่าก็ถืกใจเพิ่นอยู่พี่น้อง ข้อยซื้ออันตุ้มหูมุก แล้วก็เป็นกระเป๋าอันใส่เหรียญน่ะนะพี่น้อง เป็นกระเป๋าใส่เหรียญ กระเป๋าใส่เหรียญนั่นมันเป็นจักสานพี่น้อง มันมาจาก คือจั่งเอากกเอาผืออีหยังซี้นะมาเฮ็ด อันที่เขาเอาไปทอแล้วเขาก็มาตัดเย็บเป็นกระเป๋าอันน้อยๆ พี่น้อง เอามาใส่เหรียญ ก็ข้อยก็เอาไปให้เพิ่น ที่จริงเพิ่นก็บ่อยากได้ดอก เพิ่นมีเบิดแล้ว แต่ว่าข้อยก็เอาไปให้เพิ่นซื่อๆ เพื่อเป็นหยังล่ะ บอกบ่ถืกพี่น้อง <laughs> เพื่อมันเป็นหยังล่ะ บ่รู้ ข้อยก็บอกบ่ถืก แต่ว่าข้อยก็เอาไปให้เพิ่นคือเก่า เพิ่นก็บอกทุกเทื่อหั่นล่ะว่าบ่ต้องเอามา บ่ต้องเอามา แต่ข้อยก็เอาไปเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะคะ พ้อกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย